กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง ตอนค่ำๆ หลานชายเพิ่นมาตึกปลาพี่น้องอยู่หนอง เพราะว่าได้ปลาหลายเพิ่นเอิ้นมาเบิ่งพี่น้อง ในไส โซ่ดู ปลาหลายนะ หลานชายตึกบาทเดียวพี่น้อง คือว่าโพดแท้ ตึกเอาอีกบ่ พอแล้วบ่บาทเดียวนี่ ตึกอีกเนาะ นั่นพอดอก พี่น้อง ยก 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 ยกคักๆ เนาะ ยกขึ้นมาเบิ่งเนาะ นี่ เดี๋ยว เอาขึ้น เอาเบิ่ง เอาตัวใหญ่ๆ นะ โตงามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ไป เก็บใส่คุ ใส่คุ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย บาทเดียวนะ นี่คือเราก็เดียวแท้ แม่นปุ่มเอาบ่
<laughs>
โพดโพดอกเนี่ย โต โพดโพหลายหลายพี่น้อง หลายหลาย ต้มส้มพี่น้อง ต้มส้มแซ่บ
ต้มส้มใส่หยังเนาะ
ต้มส้มใส่ใบมะขามอ่อน
ต้มส้มใส่หม้อ
ใส่หม้อเนาะ หลายหลอพี่น้อง บาทเดียว เดี๋ยวพอ 10 โตไปได้ ปลาจีน
สอง สี่ หก แปดโต
เอาอีก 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 เอาในใส่เจ้า หม่องไหนเจ้านะ โอ้ หม่องนี่ เออ ตึกในหนองเฮาพี่น้องเอ้ย หนองเฮาเองดอกพี่น้อง เป็นหนองคนอื่นดอก หนองคนอื่นเขาก็จะปรับใหม่ ปลาบ่ได้กินเป็นเดือนสองเดือนแล้วเนาะ มันหลายติ โฮมกัน บาทที่สอง มันเต้นบ่จะตึกนะ มันเต้นเยอะ มันบ่ได้เต้น น้ำใสนี่ หอยก็หลายนี่ หอยขมนี่ เต็มอยู่แท่นี้ ผู้ หอยพี่น้องเอ้ย หอยขม บ่มานซะ เสร็จ ได้บาทเดียวนั่นบ่ปลา บ่มานพี่น้อง เพิ่นว่า อ้าว ไผเอามาใส่เบ็ดนี่ เจ้าบ่ใส่เบ็ดนี่ ไผใส่ เขาใส่เอาหยังบ่นี่ เด็กน้อยมาเฮ็ดจัก ฮะ มานอยู่ นั่นแหละ มันไปอยู่ไส บาทเดียวนี่บ่ เพิ่นให้กินบาทเดียวแล้วจัก ตึกอีก จัก 5-6 บาทพอ ประมาณกะ ด้านซ้าย ที่เคยถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย พ่อลาวก็บ่อยู่คือกัน พ่อลาวเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ย คนขอนแก่น แต่อยู่นำแม่ป้า อยู่นำป้าบุญเลี้ยงแต่น้อยพี่น้อง เลี้ยงแต่ประมาณปีปลายพุ่นจ้ะ ปีหนึ่งแต่เกิดพุ่นเฮาแหละ เพิ่นลงมาตึกแห ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันหมานนะ บาทเดียวได้เป็น 10 นะ ถือว่าโอเคแล้ว บาทที่ 2 ที่ 3 บัดบ่พ้อซ้ำเนาะ บ่ลุย ลุบแล้วบาดนี้ เอิ้นพี่น้องมาเบิ่ง บ่เห็นปลาซ้ำบาดนี้ ลุบเฮา บ่เห็นปลาเลย เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆ ของช่องพ่อน้องโชคเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ <coughs> เอ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว สองโตบ่จัก สองบ่
สองลาย สองลาย
โอ้ สองโตพี่น้อง ปลานวลจันทร์ทั้งนั้นเลยเนี่ย คักๆ คนละโตเลยเฮา บาดนี้ นวลจันทร์ซ้ำตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ให้หลานชายตัวใหญ่ บ่ได้ตึกเนาะ ตัวน้อยก็พอแล้วเฮา ปาด ใหญ่เลยตัวนี้นะ โอ้ย ซอยยังลาบกินกันได้เนาะ ปาดโต ลาบกินตัวน้อยๆ พอดีปิ้ง
ก้อย
ก้อยบ่
เอ้า
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะ เอาอีก เอาอีก เอาอีกก่อนก็ได้ พอฝนตกเดี๋ยวมันสิบ่ได้กินเนาะ จักหน่อยฝนตกน้ำบ่แห้งนี่บ่ได้กินเด้นี่ ตึกอีก
นี่นะมันยังบกเลย
น้ำบกนี่ จักหน่อยฝนตกนี่พี่น้องเอ้ย มันสิเต็มมากอะ ตึกก็ยากบัดน้ำหลาย ตึกไปทางแจจ้ะ ห้อยๆ เพิ่นเป็นหยังหวันล้มลื่น ระวังเด้อ ยันไหม้เด้ ตึก 2 บาทพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งก่อน ตึก 2 บาท แม่นตึก 2 บาทได้ในซ้ำนี้พี่น้อง เครื่องคู่น้อยนี่พี่น้อง อ๋อ โตๆ มีแต่ปลาจีน ปลานวลจันทร์ ม่วนคักเลยหวาน เต็มอันยาวจักปลานะ เต็มอันยะ ปลาค่อใหญ่คือบ่เห็นเนาะ เจ้ากินหมดแล้วเนาะ
ปลาค่อใหญ่ยังอยู่เด้
ยังบ่
ยังอยู่
เพิ่นว่ายังปลาค่อใหญ่อยู่
ใหญ่
จะเห็นบ่อนบวบบ่
บ่อนเฮาก็ขึ้นไปเอาแหมา
จะจูดหยังปั๊ม
จูดระเบิด
บ่ จูดระเบิดพี่น้องว่าจะย่านเลย งัวแตกครบโลดนะงัว ก็อ้าว นี่ เอ้ย ไป
เวลาตกกาเนาะ ซื้อมาจูดอยู่ ถุงละ 15 บาท
อ๋อ ไล่งัวติ ไล่งัวกินกล้าบ่ เอาจักบาท จักบาท จักบาท จังยาก็ได้เนาะ <coughs> ค่ำเติบแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ากำลังสีแดงนะพี่น้องเอ้ย แบบธรรมชาติพี่น้อง หากินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่หนอง อยู่ท่ง อยู่ไฮ่เนาะ ฮ้อย ตึกเอาหยังบาด ปลาอยู่นี่จ้ะ พู้น เพิ่นตึกโกมอันนั้นเลย โกมมัน จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังน่ะ หลานชายน่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เนาะ กดกระดิ่ง ก่อนอื่นก็กดกระดิ่งติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ของช่องพ่อน้องนำโชค เรียบร้อยบ่ นั่น เรียบร้อย เอาขึ้นมาเบิ่งเด้ พี่น้องเบิ่งดู เรียบร้อย ตัวใหญ่บ่ โอ้ เรียบร้อย ปลาในพี่น้อง เอาหมดหน่อยจ้ะ
เอาบ่
บ่ ปล่อยซะ ปล่อยให้มันใหญ่นะพี่น้อง มันน้อยโพด เหลียวบ่เห็นซ้ำ ต้องงม ล้ม งมเอา เพิ่นบ่เห็นเนาะ มันคือบ่เข้าไปแน่หม่องอันนั้นน่ะ ลึกบ่ ปลาดุกบ่จัก ระวังเด้อ ปิงเด้ บ่มีแล้วเนาะ ไอ้ แล้วแต่เอาจักบาทสองบาท ยา อีหยังว่าไฟระเบิดลงไปใส่น่ะ หมากบานพี่น้อง เออ เขาเตะหมากบานลงไปใส่หนองนะ ขังไว้อีกเนาะ เขาก็เนาะ พ้อปลาค่อใหญ่ดีกว่า ต้มส้ม ตัวซ้ำปีแล้วบ่ค่อยได้นะ บ่ใหญ่เนาะปีเนาะ เจ้าได้เนาะ สูสีกันอยู่ เจ้านะ สูสีกันอยู่ดอกเนาะ หมายปิงบ่ ปิงข้าวบ่ บาทที่ 5 เลยพี่น้องเอ้ย ที่ 6 แล้วจ้ะ เหยียบน้ำเลยนะ ระวังเด้อ ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิมานหรือบ่มาน บาทนี้ คือสมอยอยู่ ว่าบาทหนึ่งมันก็ถืกเซยพี่น้อง ป๊าดโธ่ สองตัวพุ้น
หนึ่ง
ป๊าด ใหญ่นี่พี่น้อง ปลานวลจันทร์พี่น้อง เสยนะ มัน คักแล้ว คักแล้ว อันนี้แต่ปลาแห้งแซ่บแล้ว ปลานี่แซ่บ เอาไปมันแล้วเขาจะเก็บดอก โอ้ ไปพี่น้อง ไปใส่ก่อน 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 นี่พี่น้อง ปลานวลจันทร์ พอต้มส้มแล้วพี่น้องเอ้ย หลายเติบนะ เพิ่นยังบ่ย่าอยู่ หลานชายยังบ่ยอม อยากเอาปลาค่อใหญ่เพิ่นว่า สิได้ปลาค่อใหญ่อยู่บ่เด้ โอ้ย เรียบร้อยบาดนี้ เพิ่นเซียนแหแล้วพี่น้อง เพิ่นตึกหมานเพิ่นน่ะ เซียน ยังวะ ค้อนบ่น่ะ อยู่ลุ่มพุ้นเนาะ ปลายังมีอยู่บ่หนองลุ่ม
โอ้ย น้ำเต็ม
น้ำมาใหม่แล้วเนาะ ฝนตกสองเทื่อเลย สองสามเทื่อ ห้อยมันเต็มมาติ ตอนนั้นเกือบว่าสิหมด บ่ถืกกะย่า เอาอีกจักบาทกะย่าก็ได้ คันเมื่อยกะย่า พอกินแล้วเนาะพี่น้อง บางหลายเติบแล้ว ประมาณ 10 โต ประมาณ 10 กว่าโตแล้ว น้ำมันใสตอนนั้นขุ่นเนาะ ฝนตกใส่แล้วใส
บ่ทันได้ลงมากวน
แม่น บ่ ฝนมันตกใส่นะ
ลงคู่มื้อ
ตะกี้เฮาลงคู่มื้อ ตะกี้นี่พี่น้องเอ้ย นาน ป๊าโต ดงโลด
อยู่กระดองขึ้นมา
ดองขึ้นมา ข้อยก็ยังเห็นวาบโลด ไป พอก็ได้ พอ พอแล้ว
ปลาจีน
ปลาจีนพี่น้อง บาทสุดท้ายพี่น้อง
ปลาจีน
บาทสุดท้าย บาทสุดท้าย พอเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อ ใหญ่เลยตัวเนี้ย ใหญ่เติบอยู่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่เติบ ส่ำ 2 นิ้ว 3 นิ้ว
เบิ่งดู นี่พี่น้อง ใหญ่ๆ ไปใส่คุก่อนพี่น้องเอ้ย เมือแล้วเฮาก็พอแล้วบัดนี้ พอ พอ เอาบาทสุดท้ายบ่ อ๋อ บาทสุดท้าย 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 บาทสุดท้ายพี่น้อง ได้บ่ได้กะย่าเลยบัดนี้ พอเลย จบเลยบัดนี้ ถืกปลาค่อใหญ่ไคอยู่บาทสุดท้าย ต้มโลด เป็นจั่งใด ตึกตักตึก ถืกเสยบ่บาทสุดท้ายนะ บ่ถืก ไป พอ พอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ผลงานของหลานชายเนาะ ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ถ้ามาเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี